แร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนขอบคุณแอกรีติดแอกรีดีคุมเวอร์ไดอินเวอร์เตอร์ทุกตัวขอบคุณสนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ขอบคุณเพชรยินดีขอบคุณจิตเมืองนนท์ขอบคุณเกียรติเพชรขอบคุณมวยสด ดอท คอม และขอบคุณครับโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือสมนึกพัฒบุรีครับผม
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณนักมวยทั้งคู่นะครับตอนนี้ก็กำลังห้ำหั่นอยู่กลางเวทีนะครับสำหรับเจ้าเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดนี่ก็เป็นมวยเข่าในเหนียวฝังหน้าดันแทงสำหรับเจ้าเพชรจงรักก็เมื่อกี้น้องชายก็เป็นฝ่ายแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ไปแล้วมาดูพี่นะครับมาดูพี่ว่าเป็นอย่างไรสำหรับค่ำคืนนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยสมองมวยร้อยแปดเลยสำหรับเจ้าเด็กคนนี้เพชรจงรักครับผม
ครับผมฐานะมนแดงนี่เพชรรุ่งศิษย์ครูโน่นะก็มาซ้อมที่เกาะสมุยครับที่ค่ายพันชิตนะครับก็เลยวันนี้ใช้สีเสื้อของพันชิตมวยไทยนั่นเองฮะ มาครับโอแข้งฮะจังหวะแรกแข้งครับ เดินเข้าหาครับ แขบเข้ามาครับ นี่คือยกแรกฮะมาวัดระยะของอาวุธวัดความหนักแรงของอาวุธดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนครับ สไตล์ของมวยไทยห้ายกนะฮะ แขบเข้าหาครับ ในวันเสาร์นี้ก็มีรายการศึกรวมพลคนสมุยเหมือนเดิมนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ของศึกรวมพลคนสมุยนะครับวันเสาร์ที่หกนะครับผมเวลาสามทุ่มเช่นเดียวกันอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ
มาดูนะครับว่าเพชรรุ่งตอนนี้ก็เดินเข้าหาขยับเพื่อทำลายจังหวะออกแข้งซ้ายไปก่อน ตอนนี้ก็เจ้าจงเพชรจงรักก็ยังตั้งรับจับทางอยู่นะครับมาดูนะครับกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยไม่ต้องพูดถึงเลยสำหรับเจ้า เพชรรุ่งศิษย์ครูโนดหรือเจ้าเพชรรุ่งพันชิตมวยไทยยี่สิบเก้าปีสำหรับเจ้าเพชรจงรักรุ่นน้องยี่สิบสองปีวันนี้รุ่นพี่จะ ตัดนามข่มนามหรือเปล่าวันนี้สำหรับรุ่นน้องวันนี้ก็ถือว่า จังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยสมองมวยดีกว่านะครับมาดูกันนะครับตอนนี้ก็ฝ่ายเจ้าเพชรรุ่งกำลังเดินเข้าหาเพื่อจดจดจ้องจ้อง เดินเข้าหาเพื่อทำลายจังหวะ
อ่าแล้วก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงครับขยับเข้าหาครับ แข้งออกแข้งมาครับ เดินเข้าหาไปก่อนฮะ ทักทายกันด้วยอาวุธเล็กๆน้อยๆครับแข้งซ้ายครับ ขยับเข้าหาครับอ่าซ้ายขึ้นมาเตะพับในครับ ขยับเข้าหาครับ เดินตามติดกันไว้อยู่ไม่ทิ้งห่างครับผมจังหวะนี้
ยกแรกก็ถือว่ากำลังจดจดจ้องจ้องดูนะครับยังดูอาวุธดูอะไรต่างๆกันอยู่นะครับยังไม่เพิ่มความดีกรีร้อนแรงกันตอนนี้สำหรับเจ้าเพชรรุ่งก็ยังเดินขยับเข้าหา ครับส่วนเจ้าเพชร ส่วนเจ้าเพชรจงรักก็ตั้งรับจับทางนะครับกำลังดูลาดเราของพี่รุ่นพี่ที่เดินบุกเข้าหาว่าจะเป็นอย่างไรสกัดกั้นอาวุธแบบไหนดี
เอาละครับมาครับ เดินเข้าหาครับเข็บเข้ามาครับ อย่าลืมนะที่สนามมวยเพชรบัญชาครับตอนนี้เรามีมวยสามวันแล้วนะครับก็คือจันทร์พุธเสาร์นะครับผมเอาหมดยกพักกันก่อนฮะ
End of round one.
นะครับสวัสดีน้อง อนุชานะครับน้องอนุชาน้องกรันนะครับน้องกรันถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของเรากันด้วยนะครับเอ้าต่อกันบนเวทีครับน้องเช
อ่าเดินเข้าหาครับ แหมมีจังหวะโดนกระจับนิดนึงไม่เป็นไรฮะ ขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็ว่ากันใหม่นะครับ แข้งซ้ายสูงครับหลุดไปนิดนึงฮะ ทางนั้นของ เพชรนะครับเพชร รุ่งฮะมุมน้ำเงินเพชรจงรักนะครับแหมเพชรตัดเพชรสองเพชรมาเจอกันเพชรไหนจะคมเพชรไหนจะแข็งเพชรไหนจะเหลี่ยมมากกว่าก็ต้องมาดูกันนะฮะเอาเดินเข้าหาครับแข้งขวาลำตัวมาครับเอาหมัดขวาขึ้นไปแล้วตามด้วยแข้งขวาครับแหม เรียกได้ว่าต่างคนต่างก็แลกอาวุธให้คืนกันไม่มีใครยอมใครโอ้โหแข้งขวาดองนี้ครับทางนั้นของเพชรจงรักก็หนักแรงเหมือนกันครับ
ครับก็ต้องเดินให้ติดเดินบทไอ้บี้ต้องให้ติดนะครับอยู่วงนอกแบบนี้เพชรรุ่งบอกว่าแม่ก็ถือว่ารุ่นน้องก็ทำได้ดีตอนจังหวะนี้นะครับแม่จังหวะฝีมือไอคิวมวยสมองมวยร้อยแปดเลยสำหรับเจ้าเพชรจงรักวอสังประภัยหรือเจ้าเพชรจงรัก
เพชรจงรักวอสังประภัยครับเพชรรุ่งนี่พันชิตมวยไทยหรือเพชรรุ่งสิทธิ์โคโน่นะฮะ
อ่าเพชรอ่าประชิดมวยไทย
อ่ะเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายเตะพับในครับเพชรจงรักครับ เพชรรุ่งยังคงเดินขยับเข้าหาอยู่นะฮะ เดินเข้าหาครับประชิดเข้ามาครับ เดินขยี้เข้ามาครับเดินตามติดครับนี่ไม่ใช่วิญญาณตามติดนี่คือนักมวยเดินตามติดนะครับเก็บเข้าหาครับเอาแข้งซ้ายไปก่อนทักทายไปนิดนึงฮะ เดินเข้าหาครับ เก็บเข้ามาครับถีบดักไว้เลยฮะทางด้านของเพชรจงรักครับ ถีบทำลายจังหวะนะครับเพชรจงรัก แข้งขวาเจ้ายังครับเอาหมัดซ้ายครับเพชรรุ่งครับเอาจังหวะขวางครับดันเอาไว้ครับ เอาผลักออกมาก่อนฮะยังไงครับไล่แขนกันฮะวัดกำลังของแขนแขนใครแขนมันแขนใครจะหนักแรงกว่าโอ้ยไม่ได้ครับเอาแยกออกมา
เจ้าเพชรรุ่งก็ถือว่าตอนนี้กำลังเดินต้อนเข้าหารุ่นน้อง เดินเข้าไปเดินขยับเข้าไปเดินเข้าไปขยับเข้าไปแต่ยังทำลายจังหวะของรุ่นน้องไม่ได้ออกมาซ้ายแหมตอนนี้ก็ถือว่ารุ่นน้องก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ครับไม่เพลี่ยงพล้ำที่จะให้รุ่นพี่ตอบโต้อย่างไรตอนนี้ออกแข้งขวาแหมถนัดทันนี่เลยดอกนี้
มาครับขยับเข้าหาครับ เดินเข้าไปครับ ยังไงครับออกไม่ออกครับอยู่ในระยะที่ออกอาวุธก็ถึงตัวอยู่ที่ว่าจะออกหรือเปล่าแข้งซ้ายมาก่อนนะทางด้านของเพชรจงรักครับ เพชรรุ่งขยับเข้ามาครับหมัดหนึ่งสองเพชรรุ่งตามด้วยแข้งขวาแข้งขวานี่หลุดติดเชือกไปเลยฮะ มาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับเอาขยับเข้าหาครับ เดินเข้ามาครับ ติดเข้ามาไปชิดมาครับเอาแข้งซ้ายสูงครับทางด้านของเพชรรุ่ง โดนไหลไปทีนึง เก็บเข้ามาครับเอาแข้งขวาลำตัวเกี่ยวไว้ไม่ได้ครับดึงกลับเร็วครับเอาเข้ามาเกี่ยวไว้ครับตามด้วยหมัดขวาครับ ไล่แขนกันอีกแล้วฮะ ล็อกเอาไว้ครับ ขวางเอาไว้ครับกำแพงขวางไว้หลุดออกมาแล้วศอกแหมหลบได้ซะก่อนเอาหมดยกก่อนครับ
End of round two.
พี่พรครับ
ครับมาลุยกันดูครับยกนี้ก็ถือว่าจะเพิ่มความร้อนแรงหรือเปล่าสำหรับเจ้าเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดหรือเจ้าเพชรรุ่งพันชิตมวยไทยเดินเข้าไปนะครับ เพชรวานรก็ยังทำได้ดีอยู่อาวุธหลากหลายกว่าแม่ขวางหน้าดันแทงตอนนี้สู้กันเลยวงในแม่เพชรรุ่งก็ออกขวา
เอาฮะตีไปตีมาครับแทงไปแทงมาครับเอาไล่แขนไปไล่แขนมาครับยังไงครับ ยังไงครับ กรรมการยังไม่แยกก็ว่ากันต่อฮะเอากรรมการแยกแล้วครับออกมาก่อนฮะ แหม มาถึงก็เปิดเกมกันวงในเลยทีเดียวเอาเดินเข้าหาครับทางด้านของเพชรรุ่งครับ ขยับเข้ามาครับ ตั้งรับจับทางครับทางด้านของเพชรจงรักนะฮะ มาครับแข้งขวาครับไปครับศอกครับเราตามด้วยแข้งซ้ายครับ วงในครับเข่าครับเราขวางเอากำแพงขวางเอาไว้ฮะดันออกมาก่อนหลุดออกมาได้ครับแล้วเข่าอีกทีครับ บิดออกมาครับแล้วก็เข่าคืนไปครับแล้วเข่ามาครับให้เข่ามาให้กับไม่โกงครับพยายามจะใช้มือกดเอาไว้ฮะยังไงครับ เอากรรมการแยกออกมาก่อนครับกรรมการอุทัยโชติอัมพร
ครับตอนนี้ก็ถือว่าแลกกันระหว่างวงในนะครับอีกคนขวางอีกคนก็ดันสู้ดันสู้เลยนะครับตอนนี้ออกขวาไว้ สำหรับเจ้าเพชรจงรัก โอ้ยฝาดอกนี้ออกศอกดอกนี้แม่ทำลายจังหวะ ตอนนี้เจ้า เพชรรุ่งก็อาศัยหลักเหลี่ยมเอาล้มลงไปเอาแยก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 
ไม่เป็นไรครับเสียจังหวะนิดนึงครับมาวางกันใหม่ครับ เดินเข้าหาครับ ออกมาแล้วตามด้วยแข้งขวาครับแข้งขวาล่างครับธนาคารเพชรจงรักเพชรรุ่งเดินเข้าหาขยับเข้าหา ยังไงครับถีบไปครับถีบซ้ายครับเพชรรุ่ง เดินเข้าหาครับ พยายามแหวกกาดแหวกมือเข้าไปฮะ แข้งขวาครับเอาแข้งซ้ายคืนครับโอ้สายสูงดอกนี้ครับแล้วตามด้วยหมัดซ้ายครับเพชรจงรัก เพชรรุ่งขยับเข้าหาครับเดินเข้าไปครับ วงในครับยังไงครับแหมพยายามกำแพงขวางไม่อยู่ครับบุญออกมาก่อนฮะ ไล่แขนหามเหลี่ยมหาจังหวะครับดึงแขนออกมายังไงเอาเข่าครับแล้วพยายามจะเข่าคืนฮะแต่เหมือนไม่ถนัดดีครับพยายามจะขวางไว้พยายามจะบังไว้เข่าไปครับแล้วก็เกี่ยวไว้กรรมการต้องแยกครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังสู้อยู่วงในกันอย่างเดียวสำหรับเจ้าเพชรจงรักครับเจ้าเพชรรุ่งตอนนี้เพชรรุ่งก็เดินเข้าหาเพื่อทำลายจังหวะ ออกแข้งซ้ายออกแข้งซ้ายสองดอกเนี่ยถือว่าออกไว้สวยสกัดรุ่นพี่อีกคนหนึ่งแอบ โดนยังไงหรือเปล่า
เอาครับแข้งมาแข้งไปครับจังหวะแรกแข้งครับวงในไม่ถนัดมันจัดกันวงนอกครับผมจังหวะนี้ฮะเอาแข้งมาครับเตะเจอยางครับเพชรจงรักครับสายลำตัวครับเพชรรุ่งครับพลิกออกมาเข่าซ้ายครับแหมเริ่มเริ่มมีโดนเริ่มมีแน่นเอาเข่าขวาครับโอ้เริ่มจุกเอาเข่าขวาจุกครับพยายามผลักออกมาครับโอ้ยยังไงเพชรจงรักครับโดนหมัดซ้ายลำตัวโดนเข่าโดนเข่าโอ้ยไม่เป็นไรครับลงไปให้กรรมการนับแซกก่อนครับผมจังหวะนี้
First count. Thirty second left.
ไหวไหมจังหวะนี้ดูนะครับว่าไหวหรือเปล่ากรรมการนับแปดนะครับ
เอาละฮะยังไงครับจะปิดเกมได้เลยหรือไม่ฮะเอาเดินตามติดอยู่โอ้หมดยกครับ กรรมการ
End of round.
ชิดเข้ามาครับพลิกไปครับหมุนไปครับไล่แขนกันเอาเข่าไปครับแล้วแหม่สลัดออกมาก่อนนะฮะเอาเดินเข้าหาครับ ยกที่สี่ครับ แข้งครับ หมัดขวาครับทางด้านของเพชรจงรักครับเพชรรุ่งนี่ขยับออกมาก่อนฮะ ตั้งรับจับทางไว้ก่อนเอาแข้งขวาครับเพชรรุ่ง
สำหรับเจ้าเพชรรุ่งยกนี้ก็ถือว่าตั้งรับจับทาง สำหรับเจ้าเพชรจงรักก็เดินเข้าหาเปิดเกมแล้วหลังจากที่พลาดมาไปยกที่สาม มาดูยกที่สี่ยกนี้จะใช้หมัดใช้ศอกทำลายจังหวะของเจ้าเพชรรุ่งได้หรือเปล่า
อ๋อเราก็ต้องมาดูนะว่ายังไงครับ แหมเอาครับแข้งซ้ายครับเอาแข้งขวาขึ้นมาครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของเพชรจงรักเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับเพชรรุ่งเป็นฝ่ายตั้งรับจับทางเอาเข้ามาครับมีหมัดเป็นชุดฮะ เอาเข้ามาตีเข่าซ้ายครับเอาแข้งซ้ายครับเพชรจงรักครับเพชรรุ่งเข้าไปเข่าขวาครับยังไงครับวงในครับวงในวงในใครจะได้ไปวงในวงในไม่มีอะไรกรรมการแยกซะก่อนฮะ
สำหรับเจ้าเพชรรุ่งยังประมาทหมัดของเจ้า เพชรจงรักไม่ได้นะครับมาลูกนี้ก็ถือว่ามีลูกสวนสวยๆหลายดอกเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเพชรรุ่ง แต่ตอนนี้เจ้าเพชรจงรักก็ถือว่าเปิดเกมเข้าหาเพื่อที่จะทำให้เจ้าเพชรรุ่ง หลับหล่นหรือเปล่า
มาครับนะฮะ ซ้ายครับเอาแข้งซ้ายคืนครับ จะศอกแต่ไม่ถึงก็ตามไปเข่าก่อนดีกว่าครับ มาครับวงในครับ ยังไงครับ ยังไงครับแหมวงในกินเวลาไปเปล่าๆนะฮะกรรมการแยกก่อนครับ
ก็ถือว่าเพชรรุ่งตอนนี้ก็ตั้งรับจับทางเพื่อที่จะอ่าเหลือเวลาแต่ตอนนี้ก็เดินเข้าหา ดูครับดูหมัดของเจ้าเพชรจงรักจะทำร้ายเจ้าเพชรรุ่งได้หรือเปล่าจังหวะนี้ออกแบบซ้ายออกแค่ขวามาซ้ายแหมหมัดซ้ายหมัดขวามาซ้ายหมัดขวาอย่าไปล้อเล่นกับหมัดเจ้า เพชรจงรักนะสำหรับเจ้าเพชรรุ่ง
แหมระวังให้อย่าประมาทนะครับนะอย่าหลวมนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้บนสังเวียนแห่งนี้นะฮะ ประมาทไปไม่ดีครับ เอาเดินเข้าหาครับเก็บเข้ามาครับยังมีโอกาสอยู่ยังมีเวลาอยู่นะฮะนาทีทองยังมีอยู่นะครับเข้าไปครับเอาเข่าซ้ายครับ
โอ้ย
ล็อกไว้ครับล็อกไว้เข่าซ้ายมาครับเพชร แหม เพชรแลกเพชรเพชรเข่าเพชรนะฮะจังหวะนี้
สำหรับเจ้าเพชรเพชรจงรักก็ยังเดินเข้าหาต้นหมัดขวาเจ้าเพชรรุ่งออกซ้าย เจ้าเพชรจงรักก็ออก เข่าซ้ายไปแหมออกแข้งซ้ายแหมระวังนะครับการขอการขอยังมีอยู่การขอยังมีอยู่ อย่าประมาทไม่ได้สำหรับเจ้า เพชรรุ่งประมาทไม่ได้
แหมแรงฮึดยังมีแรงสู้ยังมีครับยังปะทะได้อยู่ฮะจะแพ้จะชนะปะทะไว้ก่อนครับโอกาสยังมีครับขยับเข้าหาครับซ้ายครับหุกซ้าย เพชรจงรักครับเอาศอกขวามาครับเพชรรุ่งเอาบิดมาขวางไว้แล้วเข่าซ้ายเข่าซ้ายโอ้โหสวยครับเข่าซ้ายสวยครับเพชรจงรักครับหมัดซ้ายลำตัวเพชรจงรักครับเอาเหมือนจะมีอาการครับเข่าซ้ายครับเข่าครับโอ้ยเอาละครับเหมือนจะนี่ไปโอ้ระฆังช่วยไว้อีกแล้ว
เฮ้ย
ครับ
Final round.
ต้องมาดูว่าเพชรจงรักจะสามารถเอาคืนได้เปล่าแทงเขาไปครับเพชรจงรักครับเพชรจงรักเดินเข้าหาเพชรรุ่งสวนมายังไงครับหมุนไปแล้วกดลงไปครับผมจังหวะนี้
ก็ถือว่ายกที่สี่ที่ผ่านมานี่เจ้าเพชรจงรักทำได้ดีนะน้องเชดูโอ้โหโดนมาซ้ายมาขวาแหมทำได้ดีมีอาชีพแล้วมีอาชีพดูครับว่ามีอาชีพจะฮึดได้ขึ้นหรือเปล่าครับมีเงินรางวัลที่อาชีพมียศมียุบหรือเปล่าสำหรับเจ้าเพชรรุ่งยุบหรือเปล่า
เอาละครับอย่างที่บอกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะเวลายังมีโอกาสยังมีนาทีทองยังมีอยู่นะฮะอยู่ที่ว่าจะทำได้หรือเปล่าครับเอาเดินเข้าหาครับเอาหมัดซ้ายครับอกซ้ายเอาถีบสกัดไว้ก่อนเอาแข้งซ้ายมายังไงครับเอาพยายามจะเดินบทเดินบี้เดินขยี้เดินตามติดครับเข้าไปครับเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายยังไงดึงออกมาแล้วผลักออกไปแล้วเข่าขวาเข่าขวาครับทางด้านของเพชรรุ่งเขาเหมือนกันเอาเพชรจงรักเข้ามาขวางเอาไว้แล้วหมัดลำตัวแล้วหมัดบนแล้วหมัดลำตัวแล้วเตะขึ้นไปแล้วศอกไปยังไงโอ้ยชลมุนพันละวันเลยกันโอ้ยเป็นไงครับโอ้ยโดนศอกครับผมโอ้ยโดนไปนับครับผมจังหวะนี้
First count.
โอ้โหกรรมการนับแปดนะครับโอ้ กรรมการนับสิบเลยครับ
The referee stop the fight.
พลิกล็อกถล่มทลายสำหรับคู่นี้
The athlete cannot continue the contest.
เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันนะครับว่าจะโดนอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากัน นี่ครับนี่ครับได้เงินรางวัล
And the winner is blue corner
ได้รับเงินรางวัลจาก
เพชรจงรักวอสังประไพ
ท่านในสนามมวยเพชรบัญชานะครับ นี่ครับ อาชีพสองหมื่นบาทจากสนามนายสนามมวยเพชรบัญชานะครับ จากน้องอาร์มนะครับคุณอภิเดชคำแก้วนะครับ นี่นะครับนี่นะครับบอกแล้วว่า มัดมวยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงๆ
แม่เรียกได้ว่าพลิกล็อกพลิกรถผ้าป่าคว่ำรถกระถิงเทกระจาดกันเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ฮะโอ้โหสนุกสนานกันแล้วก็ได้อัดฉีดไปเรียบร้อยครับสนามของเพชรจงรักวอสังประภัยก็ได้อัดฉีดนะจากนายสนามคุณอภิเดชคำแก้วครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพชรรุ่งพันชิตมวยไทยโอ้ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่ฟื้นนะ Ladies and gentlemen, please put your hands together for both of fighter ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนักมวยทั้งสองท่านด้วยนะครับโอ้เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้อย่างดุเดือดนะครับแล้วก็แหมมีนะ Let's see highlight on screen มาดูภาพช้าครับจังหวะศอกซ้ายศอกนี้ครับขอดูอีกครั้งครับโอ้ย ขออีกครั้งได้ไหมครับขอดูอีกครั้งครับ แหม่ระหว่างที่เราที่เรากำลังรอ